สวัสดีค่ะ Good morning, my children. Today is Today is Wednesday. สวัสดีวันพุธค่ะ หน่วยการเรียนรู้ชุมชนน่าอยู่ค่ะ ในวันที่ สาม ของสัปดาห์ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชนค่ะ เด็กๆคะ กิจกรรมในชุมชนมีอะไรบ้าง เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าในชุมชนของเด็กๆมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำไมคะเด็กๆสามารถเข้าร่วมได้ หรือคนในครอบครัวของเด็กๆสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมของชุมชนได้ อย่างเช่นอะไรคะ บอกหน่อยได้ไหม ค่ะ ลองบอกมาสิคะ มีอะไรบ้าง อย่างเช่นกีฬา ใช่ไหมคะ ในชุมชน มีการแข่งขันกีฬา หรือกิจกรรมงานบุญ อย่างเช่น งานอะไรคะ งานบุญตักบาตรเทโว งานบุญวันอะไรคะ สลากพัดอะไรพวกนั้นนะคะ แล้วก็จะมีประเพณีต่างๆ อย่างเช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์เป็นต้น เด็กๆเคยผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนของเราอ่ะ มีกิจกรรมอะไรที่เด็กๆสามารถเข้าร่วมได้ อย่างประเพณีสงกรานต์เนี่ย เราเราก็จะทำกันหรือร่วมกับคนในชุมชนทำกิจกรรมต่างๆในวันสงกรานต์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นสาดน้ำนะสาดน้ำกัน รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในชุมชน แล้วก็ยังมีอะไรคะ ไปวัดทำบุญกัน ก่อพระเจดีย์ทรายแบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ สรงน้ำพระที่อยู่ในที่ที่ที่อยู่ในชุมชนนั้นๆ ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถเข้าร่วมกับชุมชนได้นะคะ เอาละค่ะ สิ่งที่คุณครูจะต้องฝากเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูขอฝากพยัญชนะค่ะ พยัญชนะสามตัวนู่นเนี่ย ก็จะมีที่เขียนคล้ายๆกันนะคะทอทหาร รูปร่างแบบนี้ค่ะ ทอทหารเด็กๆอ่านตามค่ะ ทอทหาร ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทอทหาร ทอทหาร รูปร่างหน้าตาแบบนี้คือทอทหาร อ่านตามอีกครั้งนะคะ ทอทหาร ทอทหาร มา ด้านนี้ก็จะเป็นตัวหอหีบ หอหีบ หอหีบ อ่านตามนะคะ หอหีบ รูปร่างหน้าตาแบบนี้คือหอหีบ มาอีกตัวหนึ่งค่ะ เขียนคล้ายทอทหารแต่มีหยักหัว มีหัวและมีหยักค่ะ ตัวนั้นคือทอมณโฑ ทอมณโฑ อ่านทอมณโฑนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่ทอนางมณโฑ ทอมณโฑค่ะ สามตัวคุณครูฝากไว้นะคะ ทอทหาร หอหีบ ทอมณโฑค่ะ แล้วคำที่คุณครูจะฝากในวันนี้ ภาษาไทยสองคำที่คุณครูจะฝากคือ เธอ อ่านค่ะ เธอ ฉัน ฉัน เธอ ฉัน เธอ ฉัน ค่ะ คำว่าเธอ และฉันนะคะ ฝากเด็กๆไว้นะคะ แต่ที่ลืมไม่ได้ คือการอ่านอักษรภาษาอังกฤษแบบโฟนิกตัวอะไรคะ โอ ค่ะ ออกเสียง อ โอ อะ โอ อะ อ อะ orange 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 owl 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 โอเคนะคะ เด็กๆฝึกอ่านนะคะ โอ อะ อ owl อ orange โอเคค่ะ ฝึกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ในวันที่สี่ของสัปดาห์ สวัสดีค่ะ